เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Galaxy S25 Series กันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีข้อมูล Galaxy S25 Series ถูกปล่อยออกมา ที่น่าสนใจที่สุดก็คือวันเปิดตัววันที่ 23 มกรานี้ ไม่ใช่วันที่ 5 มกราตามข่าวลือแต่อย่างใดสำหรับใครที่ไม่ได้ตามประเด็นนี้มาตั้งแต่ครั้งแรก อันนี้ผมนำข้อมูลมาจากช่องดอยแซนสรุปไทม์ไลน์มาให้ครับ ข้อที่ 1 ตอนแรก Samsung ตั้งใจจะใส่ Exynos 2500 มาใน Galaxy S25 บางรุ่นบางตลาดครับ ข้อที่ 2 เพราะ Samsung มั่นใจว่าชิปดีพอสู้กับ Snapdragon 8 Elite ได้แล้วครับ ข้อที่ 3 ก็คือหลักฐานของ Galaxy S25 Plus เนี่ยที่โผล่มาบนฐานข้อมูล Geekbench ซึ่งเป็นชิป Exynos 2500 ข้อที่ 4 แต่การเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ขบวนการผลิต GAA ขนาด 3 นาโนเมตรทำให้ Samsung เจอปัญหาครับ และข้อที่ 5 ลือกันว่าอัตราการผลิตสำเร็จเพียง 20% เท่านั้น ต่ำกว่าการผลิตจำนวนมากได้ และข้อที่ 6 หนึ่งในทางออกของ Samsung พิจารณาก็คือ ใช้ชิป Dimensity 9400 ใน Galaxy S25 และ S25 Plus หรือจะใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ใน Galaxy S25 Ultra เหตุผลก็คือการคุมต้นทุน เพราะว่า Qualcomm เนี่ยมีราคาที่สูงมากครับ ข้อที่ 7 ภายหลังนี้นะแนวคิดนี้ก็ถูกปัดตกไป ข้อที่ 8 Samsung เลือกที่ใช้ Snapdragon 8 Elite ใน Galaxy S25 ทุกรุ่นครับ ข้อที่ 9 Galaxy S25 ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ปรากฏหลักฐานบน Geekbench แล้วเช่นกัน